มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ด่วน ชายปริศนาโผล่มาบ้านน้องชมพู่ก่อนประกาศลั่นนะคะ ผมมีหลักฐานเด็ด เมื่อวันที่ 27 มิถุนายน 2563 มีรายงานพบว่า พบหลักฐานต้องสงสัยก็คือรถจักรยานปริศนา ไปจอดที่ทางขึ้นภูเหล็กไฟวันที่น้องชมพู่หายตัวไปนะคะ ทีมข่าวไปสอบถามคุณตาชาญ เผยว่าได้ยินชาวบ้านเขาคุยกันว่าวันที่น้องหายนั้นมีจักรยานคันหนึ่งจอดทิ้งไว้ ก็อยากจะรู้ว่าเป็นของใคร เกี่ยวข้องกับการหายตัวของน้องหรือไม่ ให้ออกมาแสดงตัว คุณตาบอกตอนนี้ก็มีความหวังตำรวจจะจับคนร้ายที่ทำหลานได้ค่ะ ขณะที่สอบถามไปยังคุณโชติช่วงสุขพันธ์ชาวบ้านที่อาศัยอยู่ใกล้กับป่าสวนยางนะคะ ที่อยู่ทางขึ้นภูเหล็กไฟนั้น มีรายงานว่ารถจักรยานได้จอดเอาไว้บริเวณนี้ คุณโชติช่วงบอกว่าวันที่น้องชมพู่หายตัวไปตั้งแต่เช้า จนถึงดึกวันที่ 11 ไม่มีอะไรมีพิรุธหรือว่าคนแปลกหน้าผ่านเข้ามา ส่วนรถจักรยานก็เป็นข่าวที่ชาวบ้านเขาลือ ไม่รู้รถของใคร แต่ก็มีตำรวจมาถาม ว่าเห็นรถจักรยานสีแดงรุ่นเก่ามาจอดบริเวณที่ช่วงที่น้องชมพู่หายตัวไปหรือไม่ ตนเองดูแลก็ไม่มี ซึ่งทางขึ้นภูนี้หากเป็นชาวบ้านกกอกแล้วก็หมู่บ้านใกล้เคียงนั้น มักจะเดินมาไม่ขี่รถจักรยานยนต์หรือว่าจักรยานมา และจอดไว้แล้วก็ขึ้นภูค่ะ นอกจากคนนอกหมู่บ้านที่มาหาของป่า จะนำรถมาจอดบริเวณนี้หรือว่ามาฝากไว้ที่ใต้ถุนบ้านใกล้เคียงกันค่ะ ขณะที่ทางด้านนางสาวิตรีและก็นายอนามัยวงศรีชาพ่อและแม่ของน้องชมพู่เปิดเผย ว่าวันนี้ตำรวจเชิญตัวไปสอบปากคำนานกว่า 7 ชั่วโมงนะคะ หลังจากนั้นก็ให้แพทย์ตรวจร่างกายนะคะ ซึ่งจากการสอบถามคุณพ่อคุณแม่ ว่าการสอบปากคำครั้งนี้ถือว่านานกว่า 7 ชั่วโมงนี้เป็นปกติ มีการสอบปากคำยาวนานกว่านี้อีก และตั้งแต่เกิดเรื่องมาพ่อและแม่นั้นสอบปากคำมากกว่า 20 ครั้งค่ะ โดยการสอบปากคำของแม่ของน้องชมพู่เผยว่า ก็เหมือนกับทุกครั้งถามว่าทำอะไรวันเกิดเหตุ และสงสัยใครหรือไม่ โดยพ่อก็ยังให้การเหมือนเดิม รวมไปถึงเรื่องของปมขัดแย้งกับใครหรือไม่ และก็เป็นห่วงสุขภาพและหมอมาตรวจวัดความดัน ตรวจร่างกายก็เป็นปกติ ส่วนปมปัญหาขัดแย้งกับคนในพื้นที่นั้นก็ยังเป็นอีกหนึ่งประเด็นที่ตำรวจยังไม่ตัดทิ้ง และทางครอบครัวยืนยันว่าไม่มีเรื่องกับใคร รวมทั้งไม่เคยไปรู้เห็นหรือว่ามีปัญหา กับการทำผิดกฎหมาย ตอนนี้แม่รอฟังความหวังเรื่องของการตรวจ DNA ที่สร้อยพระที่น้องชมพู่ได้ใส่ และสายสิญจน์ที่ข้อมือ ซึ่งอาจจะมี DNA หรือว่าร่องรอยของคนร้ายแฝงอยู่ ซึ่งในเรื่องนี้นั้นแม่ไม่เคยพูดมาก่อน ว่ารอผล DNA ในส่วนนี้ก็จะรู้ตัวคนร้ายค่ะ ล่าสุดวันนี้นั้นนะคะ ได้มีชายปริศนาโผล่เข้ามาในหมู่บ้าน โดยบอกว่าตนชื่อนายพิทักษ์ โดยได้บอกว่าติดตามข่าวน้องชมพู่มานานแล้ว วันนี้จะมาวิเคราะห์ให้ดู โดยนายพิทักษ์นั้นได้เขียนใส่กระดาษทั้งหมด 3 แผ่นนะคะ จะเห็นได้ว่านายพิทักษ์นั้นได้พูดออกมาว่ามีหลักฐานสำคัญมัดตัวคนร้าย แต่อยากให้ตำรวจค่ะ โดยตำรวจก็มาทันทีและถูกคุมตัวขึ้นรถออกไปทันทีเช่นกันค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ